วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ BMW S1000rr นะครับแต่ง HP4 เล็กนะครับผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะแกล้งแกดีกว่าเดี๋ยวแกล้งแกเดี๋ยวเราจะแอบจอดรถไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะไปบอกแกว่า ขี่ไปเมื่อกี้รถล้อหลุด บอกว่ารถล้อหลุดนะครับล้อมาชีวิ่งแซงกันเลยพี่ รถล้อหลุดแล้วเมื่อกี้ รถล้อหลุด
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายไม่เหมาะสมกับผู้ที่เสพกัญชาและยาเสพติดเยาวชนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรชวนพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอามาดูด้วยแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเข้าใจนะวัยรุ่นไป
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมเช่นเคยครับผมซาโจ้ โอโบโจ้ครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ BMW S1000rr ครับแต่ง HP4 เล็กนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่บ้านเป็นพี่ชายของผมครับ รวยอันดับหนึ่งของขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับ ไปครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับต้องเคาะเรียกก่อนนะครับเข้ามา มีใครอยู่ไหมครับ มีคนอยู่ไหมครับต้องเคาะตรงนี้นะครับเวลามาก็เคาะตรงนี้นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นประตูเลื่อนที่สั่งทำพิเศษนะครับผมเป็นคำสั่งเสียงนะสั่งให้เปิดก็เปิดสั่งให้ปิดก็ปิดนี่ครับผมเป็น BMW S1000rr แต่ง HP4 เล็กนะครับผม นี่ก็เป็นพี่ต้นนะครับ พี่ต้นอันนี้เป็นคนรักครอบครัวนะครับอยู่บ้านเลี้ยงลูกเดี๋ยวมาดูรถกันเลยนะครับผม ตามมา โอเคครับก่อนจะไปดูรีวิวก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูรีวิวรถครับ โอเคครับตอนนี้ก็เป็นพื้นที่โล่งกว้างแล้วนะครับผมจะมา พาดูอะไรนะครับอันนี้เป็น BMW เป็นตัวโฉม 2015 บวกนะครับเป็นโฉม 2015 16 17 18 ถึง 19 นะครับไม่ใช่19 เดี๋ยวพามาไล่ดูอะไร ที่ใส่มากันเลยครับเปลี่ยนอะไรมาบ้างคันนี้เดี๋ยวมาดูชุดบนกันเลยครับผมชิวหน้า วูด ตัวนี้นี่ผมไม่รู้ราคาครับแต่ว่าแพงแพงจริงชุด part นะครับคาร์บอนทั้งคันนะครับอันนี้เป็น wrap สติกเกอร์มานะครับ wrap สติกเกอร์ที่ร้านฮักสติกเกอร์ขอนแก่นนะครับผมมีชุด part คาร์บอนนะครับบังโคลนหน้าคาร์บอนนะครับไม่ใช่หุ้มนะครับคาร์บอน ตัวนี้ก็แพงนะครับ โช้ค Öhlins นะครับผม ปั๊มโบครับ เทพครับผมนี่มีปลดไวสายถัก ล้อเป็นล้อมาเชสนะครับอันนี้ยาง Pirelli นะครับผมมาดูชุดบนครับผมมาดูชุดบนกัน ให้ดูตัวนี้จอนะครับผมตัวนี้เป็นจอ L2M นะครับผม ตัวนี้ราคาน่าจะประมาณ 60,000 70,000 นะครับ โคตรสุดนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูกันนี่ แบบนี้เลย จอคอม นี่ปั๊มโบโลโก้แดงฝั่งนี้ก้านคลัตช์นะครับผมขาจับปั๊มโบโอ้โหนี่นึกว่าขี่เครื่องบินโอ้โหขอบเฟรมยังเป็นคาร์บอนนะครับ ถังนี้แกไปทำแบบทำสีออกนะครับผมแล้วก็ขัด เงาแล้วก็เคลือบนะอันนี้น่าจะทำที่ร้านช่างท็อปโมดิฟายนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับฝาถังนี่ก็ประมาณ 2,500 หรือ 3,500 นี่แหละปอกแฮนด์เบโน มี เขาเรียกอะไรนะผมก็จำไม่ได้เว้ยช่างมันเถอะการล้มหน้าการล้มข้างนะครับผมกาดแข้งนะครับ GB Racing นะครับผมไปฝาอุดน้ำมันเครื่องส่วนเปท้ายนะครับ เป็นไทเทเนียมแท้ทั้งสิ้นเลยนะครับผม น้ำหนักนี่เบามากครับผมยกนิ้วเดียวนี่ได้เลยตอนนี้ไม่มีคนซ้อนไม่ได้ครับผมคนซ้อนไม่ได้นะครับ นี่มีติด GPS ด้วยนะครับผมเวลาเมียตามหาไปไหนก็เจอครับอันตรายครับตัวนี้ตัวอันตรายเบาะนี่รู้สึกว่าจะเป็นหนังอะไรผมจำไม่ได้แต่ตัวนี้เนี่ยแพงนะครับน่าจะเอาเบาะเดิมไปเปลี่ยนมาไป turn มาท่อนะครับ Akrapovic แท้นะครับตัวนี้ slip-on นะครับเป็นไทเทเนียมนะครับผม อันนี้ไทเทเนียมทั้งเส้นเลยนะครับ โคตรสุดอะ บอกตรงข้อเฟรมคาร์บอนโคน หลังคาร์บอน โอ้โหอันนี้ปิดล่างครับอันนี้นี่แค่ได้สั่งทำนะตัวนี้เป็นตัวคือท้ายนี่มันถอดไม่ได้นะครับผมมันถอดใส่เบาะไว้ได้นะมันเป็นรถ fairing สนามนะครับเดี๋ยวมาดูชุดล่างกันชุดเบรกหลังนะครับปั๊มโบปลดไว นี่มีตั้งโซ่นะครับผม spool หลัง เกียร์โยงชุดเกียร์โยงครับเบรกเกียร์โยงนะครับผมทั้งสองฝั่งกระปุกน้ำมันผมว่า สุดจริงครับรถคันนี้แต่งไปนี่ น่าจะหลายแสนนะครับถ้ารวมราคารถนี่โอ้เกือบ2 ล้านนะครับคันนี้แบบโคตรสุดโคตรรวยครับรวยสุดนะครับในขอนแก่นนะครับน้องๆผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะแกล้งแกดีกว่าเดี๋ยวแกล้งแกเราจะ ลองขี่รถไปเดี๋ยวตามไปดูกันครับผม พี่เดี๋ยวผมขี่รถไปตลาดแป๊บนึงนะพี่ โอ้ยโคตรสุดนะครับน้องๆ สุดจริงๆเดี๋ยวขี่รถไปซื้อน้ำเต้าหู้แป๊บนึง เดี๋ยวเราจะแอบจอดรถไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะไปบอกแกว่า ขี่ไปเมื่อกี้รถล้อหลุด บอกว่ารถล้อหลุดนะครับล้อมาชิดวิ่งแซงกันเลยลองไปแกล้งแกกันดีกว่าเดี๋ยวรถเราจะจอดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วเราจะเดินไป ผมจะบอกว่ารถล้อมาเช็ดหลุดนะ ไม่รู้ว่าแกจะเชื่อไหมพี่ รถล้อหลุดแล้วนะเมื่อกี้
ฮะ
รถล้อหลุด
นี่อ่ะ
เอาล้อหลุดออกเลย
แหม
จริงเดี๋ยวรถล้อหลุดเลยนะ
เดี๋ยวว่า
จริงมัดทายว่ะ ใช่
เอาอีหลี
จริงนี่เราดูดิ รถล้อหลุดแล้วมิลินเมื่อกี้นี่ พี่ขี่ไปรถล้อหลุดเลยรถหายแล้วทำไงทีนี้ คือผมก็หลอกแกเดินมาเฉยนะครับผมล้อเล่น กูเดินมาสักไกลเลย เดี๋ยวให้แกไปดูแลลูกต่อไปนะครับผมแล้วไปเอารถกลับมาแล้ว โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ
When you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid.